ของบทเรียนของคุณทีฮาร์ฟเกอร์อาจารย์ท่านนี้ก็ถือว่าอาจารย์เป็นปรมาจารย์ด้าน สอนเรื่องการมั่งคั่งร่ำรวยสไตล์แบบธรรมชาติ ด้านของ NLP เนาะของทางอาจารย์ทีฮาร์ฟเกอร์นะก็อาจารย์ผมก็ไปเป็นลูกศิษย์ท่านเหมือนกันเนาะก็เป็นอาจารย์ทีหนึ่งนะครับเยี่ยมมาก นะวันนี้จะมา <coughs> ท่านเข้ามาพร้อมกันพร้อมหน้าพร้อมตาครับพร้อมรับการเรียนรู้ยังครับเนี่ยถ้าพร้อมพิมพ์เลขหนึ่งครับถ้าพร้อมพิมพ์เลขหนึ่งครับถ้าพร้อมพิมพ์เลขหนึ่งครับ เดี๋ยวผมเข้าเรื่องนะ จะทวนนิดนึงนะ ทวนนิดนึงเนาะทวนแบบ5นาทีนะ <laughs> แผ่นละ1นาทีนะฮะเผื่อละ1นาทีเนาะ เดี๋ยวมันจะได้ปฏิปต่อกันฮะ เดี๋ยวจะปฏิปต่อครับ ผมต้องใช้เอกสารบางอย่างนะเกี่ยวกับ บางอย่างก็เอาของ วิธีการนะวิธีการสร้างความรวยของอาจารย์ในโลกธุรกิจออนไลน์เนาะ วิธีการสร้างความร่ำรวยของเขาสร้างกันยังไงเนาะอ่ะ มา เดี๋ยวมาเลย ก่อนอื่นนะมาดูอันนี้ก่อนเนาะ ตอนนี้เราอยู่ในภาวะผู้ใหญ่เนาะ อาจารย์สมัยกดเลขหนึ่งมาพร้อมแล้วพร้อมรับพร้อมเรียนแล้วฮะพร้อมเรียนใช่ไหมครับ มาเรื่องของมูล Money Blueprint Money Blueprint ก็คือพิมพ์เขียว สมองเงินล้านเราต้องเตรียมรองรับสมองเงินล้านเป็นคนร่ำรวยนะครับ ในของขั้นอาจารย์ทีฮับเกอร์เขาบอกต้องเตรียมสมองไว้นะคือขอถามเท้าความนิดนึง การมี Money Blueprint นี่สำคัญนะครับเนี่ยเราต้องมีสมองโปรแกรมตัวนี้มาอยู่ที่โปรแกรมที่11แล้วนะครับมันทั้งหมดเป็น17โปรแกรมจะป้อนเข้าไปเรื่อยๆป้อนไปให้ท่านเรื่อยๆนะฮะนะจะป้อนไปเรื่อยๆเนาะจะป้อนไปเรื่อยๆนะครับ นะ ครับ มาป้อนมาแล้วเดี๋ยวทวนมาโปรแกรมที่หนึ่งทวนนิดนึงเดี๋ยวลืม ท่านต้องปลดล็อก ท่านต้องกลับไปสู่ความเป็นเด็กก่อนนะเด็กอายุ6ขวบแล้วกันเป็นผ้าขาวยังไม่มีอะไรในสมองท่านท่านเป็นฮาร์ดแวร์ตัวหนึ่งเหมือนคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งยังไม่มีโปรแกรมนะฮะยังไม่มีโปรแกรม Windows นะฮะวันนี้ผมจะเอาโปรแกรม Windows แบบ ของอาจารย์ที่เขาใส่ไปนี่ครับแต่ท่านต้องอย่าลืม3ข้อกฎข้อห้ามนะครับ ห้ามเป็นนักกล่าวโทษ2ห้ามเป็นนักแก้ตัว3ห้ามเป็นนักบ่นนะฮะอันนี้อย่าฮะอย่าเข้าไปใกล้มันเป็นพลังงานลบ เป็นพลังงานลบท่านอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าไปใกล้บุคคลเหล่านี้นะฮะ เข้าไปปั๊บเดี๋ยวโปรแกรมท่านจะรวนนะโปรแกรมท่านจะรวนทันทีเลย มาเดี๋ยวผมจะให้ เนื้อหาเข้มข้นเลยเนาะมาโปรแกรมหนึ่งเสร็จแล้วก็มาโปรแกรมที่2 3โปรแกรม2 3ต้องเปิดเกมรุกอย่างเดียวนะตอนนี้ปี65ผ่านโควิด -19 ปี62มา3ปี เราอยู่ในภาวะการตั้งเกมรับ เกมรุกหมายความว่าปี 6870 ท่านต้องทำให้จบ นะไม่ยืดเยื้อเกมนี้มีชนะอย่างเดียว 6870 ท่านต้องจบนะจบทันทีเลยท่านตั้งไว้เงินเท่าไหร่ตั้งเลยไม่งั้น 70 71 72 ท่านจะเจอวิกฤตอีกรอบหนึ่ง เพราะ10 ปีมีหนหนึ่งนะ ก่อนนั้นเข้ามาโปรแกรมที่3คือท่านต้องมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังนะมีความตั้งใจความกล้าความรู้ความเชี่ยวชาญของท่านต้องเยี่ยมมีความพยายามแบบ 100% และมีทัศนคติแบบผู้ไม่ยอมแพ้นะสำคัญมากข้อนี้นะฮะผมผ่านไปเลยนะครับ สำคัญมากเลยนะมาโปรแกรมข้อที่4 4 5 ก็คือนี่ฮะ ท่านต้องเป็นคนที่คิดกันใหญ่ไม่คิดเล็กนะฮะ คิดใหญ่คิดเล็กใช้เวลาเท่ากันนะอย่าไปมัวเสียเวลาเครื่องคิดเล็กให้คิดกันใหญ่และเป็นธุรกิจออนไลน์เป็นธุรกิจมาแก้ปัญหา อย่าไปมุ่งเรื่องกับเงินท่านต้องมาแก้ปัญหาผู้คน ให้ได้มากเท่ามากยิ่งมากยิ่งดีแล้วมันจะเกิดความร่ำรวยของท่านคือร่ำรวยของเรื่องจิตวิญญาณและอารมณ์ เมื่อท่านมีความปิติอารมณ์ท่านจะแจ่มใสท่านจะมีความสุขแล้วเงินจะตามมานะข้อ4เงินจะวิ่งหาท่านทันทีนะมาข้อที่5มุ่งมั่นสนใจโอกาสลงเล่นเกมทันทีท่านอย่ารอตอนนี้เกมรุกคือเกมรุกเปิดเกมรุกนะฮะท่านอย่ารออย่ารอเด็ดขาด เรารอมาได้3 ปีเกมรับเราตั้งเกมรับมา3 ปีแล้วต่อไปนี่คือต้องรุกนะอย่าโอกาสอย่าไปทำในช่วงมีวิกฤตพอไม่ทำวิกฤตแล้วท่านตั้งเกมรับได้อย่างเดียวลุกไม่ได้ตอนนี้มีอย่างเดียวคือวิสัยทัศน์ท่านต้องเกมรุกอย่างเดียวเปิดเกมรุกอย่างเดียวฮะนี่นะครับ โอกาสท่านมีแค่ช่วงนี้ฮะ3 ถึง 5 ปีเท่านั้นฮะเลยปี70แล้วท่านหมดโอกาสที่จะไปตั้งเกมรุกแล้วถ้ามีเกมรุกเด็กแค่ช่วงนี้ช่วงเดียวช่วง3 ถึง 5 ปีนะเอาโอเคนะผมตามมาแล้ว ข้อ4 5นะข้อ6 6 7นี่6 7ท่านต้องมี mindset วิธีคิดแบบคนรวยคนรวยเขาจะชื่นชมคนรวยและคนสำเร็จเท่านั้นท่านต้องมีวิธีคิดแบบนี้นะมาโปรแกรมที่7คือคนรวยจะคบคนที่มองโลกในแง่ดีและเสพสื่อในสิ่งที่สร้างสรรค์ สื่อสารทีวีต่างๆที่เป็นลบท่าน ไม่ลบไม่เสพทั้งใดทั้งสิ้นฮะไม่ต้องเข้าในเรื่องของการสื่อต่างๆเอาดินะสำคัญมากครับไม่ว่าจะเป็นทีวี ไม่ว่าจะเป็นยูหรือว่าอะไรต่างๆเกี่ยวกับออนไลน์ในช่องต่างท่านอย่าไปเสพพวกสิ่งที่เป็นลบนะนี่คือกฎข้อห้ามนะ มา89ฮะ ผมไปคุยเรื่อง89เรียบร้อยแล้วโปรโมตตัวเองเราต้องมีความมุ่งมั่น ชอบโปรโมท อันนี้สำคัญนะ9นะจับไปแบบเร็วนะฮะ ทวนเฉยๆอันนี้ช่วงนี้ทวนที่เราเรียนมาแล้วคือโปรโมตตัวเอง โปรโมทธุรกิจท่านต้องมีความหลงไหลชื่นชอบในการโปรโมทเอง ต้องใส่ความเชื่อมั่น สำคัญ สำคัญมาก ในการเข้ามาทำธุรกิจอะไร สิ่งที่แรกท่านจะโปรโมทตัวเองคืออะไร การมาออกหน้ากล้อง การมาออกหน้ากล้อง คือการโปรโมตตัวเอง ต้องมีความหลงไหลชื่นชมชื่นชอบมัน เมื่อท่านหลงไหลชื่นชมชื่นชอบตัวของท่านเองนะ เอาตัวเราก่อน กลับไปดูไลฟ์กลับดูเสร็จที่เราไลฟ์สดวันนี้และพรุ่งนี้กลับไปดู ท่านยังมีความหลงไหลชื่นชอบตัวเองไหมนั่นแหละเมื่อไหร่ท่านมีความหลงไหลชื่นชอบตัวเองเมื่อนั้นแหละ ผู้คนที่จะดูท่านเขาก็จะชื่นชอบท่านด้วย ไม่นะกลับไปดูเนาะท่านที่ไหนที่มาไลฟ์สดหรืออะไรแต่กลับไปดูผลงานท่านเนาะเหมือนผมกว่าผมจะเมมี่ผมใช้เวลาถึง35วัน ด้วยความมีความมุ่งมั่นพยายาม 100% สวัสดีครับคุณนาเดียคุณนาเดียสวัสดีครับคุณนาเดียก็ทักทาย ผู้จัดสวัสดีค่ะ คุณซูซานสวัสดีค่ะคุณต้นข้าวอ๋อคุณต้นข้าวมาด้วย <laughs> ก็ขอประทานนะวันนี้ขึ้นสายประชุม3ห้องวันนี้ <laughs> ผมประชุมตั้งแต่ทุ่มนะเชื่อไหมตั้งแต่ทุ่มอ่ะเพิ่งจะลงไปเมื่อกี้เนี่ย <laughs> 3ห้องพร้อมกันนะ คุณนาเดียสวัสดีครับพี่จูก็ทักทายคุณนาเดียคุณนาเดียก็ทักทายพี่จูคุณต้นข้าวทักทายผู้จัดสวัสดีครับอาจารย์ iMoL แน่ยินดีมากครับ อ้าว อย่าลืมข้อ8นะครับ ท่านที่กำลังเข้ามาสู่ในธุรกิจออนไลน์ รู้อยู่แล้วว่า ธุรกิจออนไลน์เท่านั้นที่จะตอบโจทย์ใน เทรนด์นี้ ในยุคนี้ ที่จะมาสร้าง personal มันมีคุณค่ามากกว่า Product Brand มีมูลค่ามากกว่า Corporate Brand เมื่อไร Personal Brand ท่านเจ๋งแล้วไอ้ Corporate Brand Product Brand ของท่านนะจิบจิบ นะเอานี่เราเจ๋งๆอ่ะ ต่อไป Product Brand กับ Corporate Brand มันจิบจิบนะมันเน้นตัวเราให้สร้างแต่ต้องใช้ความพยายาม 100% นะครับเนื้อหาที่เน้นเข้มข้นมากเลยตอนนี้มันจะเข้มข้นเรื่อยๆนะฮะเพราะอาจารย์ทีฮาร์แบเกอร์เขาปล่อยของเด็ดตอนเนี้ยตอนท้ายเล่มนะตอนนี้มาถึง10 เสียแล้วนะอ้าวผมมาย้อนหลังให้ท่านนิดนึงข้อ8ข้อ8นี่สำคัญมากเลย มันอยู่ในช่วงของท่านที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ ต้องโปรโมท ท่านต้องรักหลงไหลในการโปรโมทตัวเองโปรโมทตัวเองให้หนักๆนะ ใส่ความเชื่อมั่นเข้าไป ขายตัวเนี้ยชอบขายตัวตน เนี่ยคือชอบขายตัวตน สินค้าอย่างนั้นอย่าพึ่งนะ ไอ้ product brand หรือ pro brand เอาวางไว้ก่อน เอามาขายตัวตนก่อนขายตัวท่านเนี่ยตัวท่านเนี่ยนะเป็น asset human asset ที่สำคัญ นะฮะสำคัญมากเลยข้อนี้นะ โปรโมท ทีฮับก็เน้นมากๆข้อนี้ ต้องหลงไหล passion มัน ในการออกมาไลฟ์ออกมาหน้ากล้องต้องหลงไหลมันนะ เสร็จแล้วท่านทำไป ผิดมั่งถูกมั่งผิดมั่งถูกมั่งไม่เป็นไรฮะผมทำมา35วันฮะ กว่าจะได้เป็นขนาดนี้นะ35วันนั่นท่านทำวันแรก2วันแรก3วันแรกอย่าเพิ่งท้อสู้ต่อไป ผิดถูกไม่เป็นไร มันเป็นบทเรียนมันเป็นครูสอนเรานะเดี๋ยวโค้ชครูอาจารย์เขาจะชื่นชมท่านก่อน เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากท่านอย่าเพิ่งเป็น <laughs> เยี่ยมเป็นคำปลอบโยนท่านเฉยๆนะไม่เป็นไรท่านสู้ต่อไปนะ <laughs> ทำให้ดีสุดตัวท่านเองจะเป็นครูสอนตัวท่านเอง